สวัสดีค่ะพี่ๆค่ะวันนี้เดี๋ยวจะพามาดูวิธีเช็คลิงก์รับทรัพย์ของพี่ๆกันจ้าอันดับแรกเลยนะคะกดมาที่ Rich Menu แล้วเลือกคำว่าลิงก์รับทรัพย์ได้เลยจ้ะ พอเข้ามาแล้วนะคะพี่ๆก็กรอกเบอร์โทรที่พี่ๆใช้สมัครได้เลยค่ะ พอใส่เรียบร้อยแล้วก็จะเข้ามาเป็นหน้านี้หน้าแรกเป็นหน้าภาพรวมค่ะพี่ขาแล้วเดี๋ยวหนูจะพาไปดูเป็นหน้ารายได้ก่อนค่ะหน้ารายได้เนี่ยจะแจ้งพี่ๆว่ามีคนมาคลิกลิงก์ของพี่ๆเท่าไหร่แล้วสมัครเท่าไหร่แล้วและมีรายได้สะสมและรายได้ที่ถอนได้เท่าไหร่แล้วค่ะพี่ขาละเอียดมากๆเลย ต่อไปนะคะมาเป็นหน้าสมาชิกจ้ะตรงนี้สมาชิกนะคะจะบอกทั้งหมดเลยค่ะว่าสมาชิกที่เข้ามาในลิงก์พี่ๆเนี่ยสมัครกันวันที่เท่าไหร่ username เขาอะไรชื่อเล่นอะไรและเล่นอะไรไปบ้างรวมถึงยอดเท่าไหร่ด้วยค่ะพี่ขาเช็คได้ทั้งหมดเลยง่ายไหมเอ่ยง่ายมากค่ะมาเดี๋ยวพาไปดูในส่วนต่อไปค่ะพี่ขาเป็นส่วนของสถิติค่ะ สถิติเนี่ยจะเอาไว้บอกค่าคอมมิชชั่นของพี่ๆค่ะว่าต่อวันนั้นๆเนี่ยพี่ๆได้ค่าคอมมิชชั่นเท่าไหร่โดยน้องเนี่ยสามารถสรุปให้ได้แบบอัตโนมัติทุกวันเลยค่ะพี่ขาทุกๆ6โมงเย็นนะคะน้องจะตัดยอดให้แล้วก็สรุปให้อัตโนมัติเลยจ้า หน้าสุดท้ายนะคะเป็นหน้า ถอนรายได้ค่ะหรือหน้าประวัติการถอนเนาะจะบอกไว้ทั้งหมดเลยค่ะว่าพี่ๆถอนไปกี่ครั้งถอนไปครั้งละเท่าไหร่เวลาไหนนะคะมีแจ้งในนี้ทั้งหมดเลยจ้าง่ายมากๆเลยเห็นไหมเอ่ยและสุดท้าย อยากเอาลิงก์รับทรัพย์ไปใช้ยังไงพี่ๆกลับมาที่หน้าภาพรวมแล้วกดคำว่าคัดลอกลิงก์หลังจากนั้นพี่ๆเอาลิงก์ไปให้เพื่อนๆสมัครมาเล่นได้เลยค่ะ